สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสวนถั่วลิสงนะครับ ถั่วดินนะครับ ปลูกในนานะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว กำลังก็เกิดได้สี่ห้ามื้อนะครับนี่ ระบบน้ำนี่ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปล่อยไหลนะครับ ไหลไปในร่อง ดินมันชุ่มมันก็เกิดกำลังงามนะครับ หม้องใดมันแห้งมันก็บ่ทันบ่เกิดปานใดนะครับ หม้องใดมันแห้งแรง น้ำบ่ถึง ปลูกประมาณไร่หนึ่งนะครับ ไร่หนึ่งแต่ว่ายกร่อง ยกร่องปลูกแบบต้นเดียวนะครับนี่ คล้ายคล้ายร่องมัน บ่ได้ปลูกเป็นแปลงนะครับ มันได้ปล่อยน้ำเข้ามันจั่งสิได้ทั่ว ทั่วทุกต้นนะครับ ปล่อยเข้าร่องมันนะครับนี่ ปล่อยเข้าร่อง หม้องใดดินมันชุ่มมันก็เกิดดีนะครับ เสมอดี แต่ว่าหม้องข้างหน้านี่เฟืองมันหลายนะครับ มันบ่เกิด มันแห้งนะครับ อึ๊บ ก็ใส่หลุมละเมตรสองเมตรนะครับ เกิดมาก็เห็นอยู่ประมาณสองเมตรนะครับ บางต้นก็เกิดเมตรเดียวนะครับ ส่ำสองเมตรนะครับ พอดีแล้ว บ่ห่างแรงบ่หนาแรง หม้องนี้ก็บ่ค่อยเกิดปานใดนะครับ มันแห้ง มีเฟืองหลายนำนะครับ เฟืองมันหนา เดือนนี้ก็บ่เกิดนะครับนี่ คือบ่เห็นหน่อพอต้นนะครับ พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์ไทยนานนะครับ สองเมตร หน่วยพอดีนะครับ บ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อย ร่องนี้ปลูกสองก็มีนะครับ ร่องนี้ร่องใหญ่นะครับ ใส่สองต้น แล้วแต่ร่อง พากันปลูก นี่งามนะครับ ดินมันเพียงดี ดินทรายเกิดดี ขุดร่องเลยครับ เอียงเอียง ดีแน่แต่ว่าระบบน้ำมันเป็น มันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ บ่ได้เสียเงิน บ่ได้เสียค่าไฟนะครับ ก็ปล่อย มื้อหนึ่งก็ทั่วงานหนึ่งนะครับ บ่ทั่วก็ปล่อยไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ปล่อยมันไหลไปเรื่อยเรื่อย บ่ได้ลากสายหดเอา อีกจักสองสามอาทิตย์นี่ก็พอใส่ปุ๋ยนะครับนี่ พอฉีดยา ฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดยาฉีดปุ๋ยทางใบ จั่งสิได้ ต้นมันจั่งสิได้งามไวนะครับ มันก็ไคกว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเรามีน้ำปลูก พอได้ปลูกผักปลูกหญ้ากินนะครับ อันนี้ก็เป็นบักถั่ว ถั่วดินนะครับ ถั่วลิสงนะครับ ถ้ามันหลายมันเป็นหัวก็อาจสิพอได้ขายอยู่นะครับ แต่ก็เจ้าของหั้นมักกินนะครับ แต่หลาย มันหลายอยู่คือสิได้ขายอยู่ดอก ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ปล่อย ปล่อยมันล้นไปเลยนะครับ ล้นคลองก็เป่งเอานะครับ หม้องใดมันล้นแล้วก็ขุดออกไปคูใหม่ไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวนถั่วลิสงนะครับ หนึ่งไร่ กำลังงามนะครับ อีกเป็นเดือนสอง สองเดือนนะครับ จั่งสิได้เก็บผลผลิต ก็โดน โดนเติบอยู่ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตติดตามให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยนะครับ หลังจากนี้เดือนหนึ่งจะมาอัปเดตใหม่อีก น่าสิเป็นอุ่มเป็นกอใหญ่เติบนะครับ ฝากติดตามนะครับ บ้านไร่ภักดี วิถีไทบ้าน